เผ็ดมันส์บันเทิง
คุณผู้ชมค่ะ
อ่ะติดไมค์ก่อนติดไมค์ก่อน
ใจความรายการสดอะเนาะ
มันเป็นอย่างนี้มันดีอยู่แล้วมันไม่มีอะไรผิดพลาดอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
อ่ะคืออย่างนี้ค่ะเล่าก่อนเมื่อกี้ที่เราบอกไปนะว่าที่ผ่านมาวันที่25 ตุลาคมเป็นวันเกิดของคุณโฟมดนะคะโฟศกลรัตน์ซึ่งเซอร์ไพรส์น่ารักมาก
ค่ะ ทำอะไรอีก
แต่โฟบอกว่าไม่เอาแบบนี้ก็งงว่าเอ๊ะเซอร์ไพรส์ถึงขนาดขึ้นบิลบอร์ดอย่างเงี้ยขึ้น LED อย่างเงี้ยทำไมโฟไม่ชอบเพราะคุณทามเขาแกงไงคุณทามเขาไปเอารูปสมัยไหนมาไม่รู้
โอ้ยน่ารักออกดูสิสมัยแบบฉันติดตามตั้งสมัยเด็กๆเลยนะ
ดูสิ โฟกับแพทรุ่นเดียวกันนะ
จำได้สมัยก่อนอะ
รุ่นเดียวกันหมายถึงอายุด้วยนะ โอ้
กี่ปีแล้ววะ
อ๋อเข้ามาพร้อมกัน
10 กว่าปี20 ปีแล้วปะ
ใช่เข้ามาพร้อมกัน
สมัยก่อนลงนิตยสารเธอกับฉันฉันจำได้
ใช่ก็ลงด้วยกัน
10เน็ตไอดอล
เธอกับฉันเดอะบอยไอซ์
โฟแพทอย่างเงี้ย
ชีส ทุกเล่มที่มีนี่ไง
เออ
แล้วก็เนี่ยโฟร์โมดเห็นไหม ตอนนั้นเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะก็ใจมันหายละลายละลายเลยอะใครร้องไม่ได้นี่ตีปากเลยนะคะ
คือ อันนี้พูดได้ไหม จริงๆเขามีข่าวทะเลาะกันบ้าถามจริง
เขามีแต่เขาก็เคลียร์กันไปแล้วเขาเคยอัดรายการใน YouTube ของคุณโฟเนี่ยเคลียร์กันไปแล้วว่าตอนนั้นน่ะตีกันแต่ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรแต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกัน
เออ
แล้วล่าสุดเนี่ยค่ะก็คือ
อืม
มีการเขาเรียกว่าอวยพรก็คือคุณมดเนี่ยนะคะเขาอวยพรซึ่งอ่ะนี่เป็นภาพคู่
อื
birthday ค่ะคุณโฟขอให้ได้แต่งงานในเร็วๆนี้
ม เออน่ารักเนาะ
รีบโฟก็เลยรีบมาคอมเมนต์
แต่หน้าเปลี่ยนมากเลยนะ
ใครเปลี่ยน
มดอะ
ใช่
โฟไม่เปลี่ยน โฟเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่โฟเก่งนะว่าโฟเก่ง
เหมือนเดิมคือสวยเหมือนเดิมนะแต่มดดูแบบหน้าเปลี่ยนไปดูเปรี้ยวเฉียวขึ้น
แล้วแพทก็ชอบหน้ามดหน้านี้นะ
เออ
ยิ่งตัวจริงยิ่งแบบ
สวยไหม
สวยมาก
เป็นแอร์แล้วคือเลิศอะ
ซึ่งโฟรีบเข้ามาคอมเมนต์เลยว่าฮะ
นะฮะ
ใครอยากแต่งงาน ก่อนที่มดจะมาตอบว่าก็แค่พูดลอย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 
อันนี้พูดหมายความว่าหลอกเขามาขอหรือเปล่า
นี่ไง
อยากให้มีข่าวดีนะสองคนนี้
สักพัก ไทม์ไทยเข้ามาเม้นแซวว่าขอมากไปปะครับเฮ้ย
อ่า
งานนี้แฟนคลับก็ลุ้นเลยว่าตกลงใคร
ลุ้นสิ ลุ้น
จะได้แต่ง หรือว่ามันจะมีงานแต่งจริงๆเพราะตอนนี้
นี่ตามเขาเล่น TikTok กันอยู่นะโฟกับไทม์ไทยอ่ะ
ซึ่งทั้งคู่มีแฟนทั้งคู่
อ่า
ขึ้นอยู่กับว่าที่พูดเรื่องแต่งงานขึ้นมาเป็น
แสดงว่าจะมีคนแต่งหรือเปล่า
ไม่งั้นไม่ต้องพูด
ใช่ไหม
นี่ <laughs> ไม่งั้นไม่ต้องพูด
อ่ะเม้นมาคุณผู้ชม
ซึ่ งคุณคิดว่าใครเพราะทั้งคู่มีแฟนอะอย่างโฟก็ไทม์ไทยอย่างมดเองอะเขามีแฟนเป็นสจ๊วตแล้วคบกันมานานแล้วคือคุณทิว
ค่ะ
อ่ะ ยังไงอะ
ก็งงแต่ให้ทายมะ
เราก็เลยติดต่อไป หาใครคะผู้จัดการของคุณโฟคุณมด
ทายมะ ค่ะ
ซึ่งได้คำตอบมาว่ายังไงเขาบอกอย่างนี้ว่าไม่สะดวกจะตอบนะคะเพราะอาจจะยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัว
อืมอืมอืม
คือเดี๋ยวช่วงกลางเดือนเนี่ยกลางพฤศจิเนี่ย จะมีงาน
อืม
เอาไว้เดี๋ยวค่อยไปถามกันตอนอีเวนต์ละกัน
ถ่ายอีเวนต์เหรอ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ว่านะดาราอีเวนต์เริ่มมาแล้วนะพฤศจิกาธันวาเนี่ย
แล้ว ก็เปิดประเทศแล้วไง
แต่เขาบอกว่าตอนนี้จีนปิดประเทศแล้วนะ
ใช่
ก็งงเหมือนกันว่าไทยเปิดประเทศจีนปิดประเทศ ไม่รู้ว่าอีเวนต์จะมาได้กี่วันเนี่ย
3 วัน 3 วัน
ก็รอลุ้นแล้วกันนะฮะ
3 วันแล้วก็ปิดอีกปีนึง
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
เอาคลิปนะฮะเซอร์ไพรส์นะฮะที่ทานไทยนะฮะเซอร์ไพรส์มาฝาก
ไหนดูสิ
เดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ยใครอ่ะ
โอ้ไม่ชอบเลยโอ้โหทำ
พี่ดูก่อนพี่ดูก่อนดิ
เด็กมีปัญหา ไปไม่ได้เลยเธอปล่อยไปต้องเพลอเพลอเพลออย่าไปรักใครใครก็เลยต้องหาหาหามันมาควบคุมใจเป็นเธอได้ไหม ช่วยมารักรักกันก็จะดี
เธอ
เท่ากันเลยเพราะว่าตอนไป entrance อะค่ะสอบ
อายุเท่ากันเลยเหรอ
entrance ก็ไปมหาลัยเดียวกัน
อ๋อ
ไปสอบที่เดียวกันใส่ชุดนักเรียนเหมือนกัน
อ่า คือจะบอกว่าอะไรรู้ปะ
ทำไมคะ
นี่เป็นคนที่ติดตามนิตยสารชีตเอ่ยเธอกระฉันเอ่ยอะไรแบบเนี้ย แล้วเห็นแพทก็เห็นโฟมาประมาณ20 ปีแล้วปะ
20 ปีค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
เข้าพร้อมกันปีนี้35ถามทำไมอะ
โอ้ยหน้าเด็กอ่ะจะบอกว่าอะไรรู้ปะถ้า35แล้วหน้าแบบเนี้ยก็จง 35อย่างภูมิใจเถอะ
35 โฟหน้าเด็กกว่าอีก โฟสตาร์ไว้เลยอ่ะ
โอโฟคือหน้าเด็กมาก
35ทั้งคู่แล้วค่ะ
เบเบ้อีก
อ๋อพี่เบเบ้ก็30พี่เบ้34อ่อนกว่าแพทกับโฟปีหนึ่งนี่
เบเบ้ก็หน้าเด็กหุ่นดีมากนะฮะ
ใช่
อ่ะไปต่อคุณผู้ชมขานะฮะนี่วัยรุ่นยุค90เขานั่งดูกัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณแบงค์
นะฮะ แบงค์นะฮะล่าสุดเขาบอกว่านะฮะงานที่จีนนะฮะหดหายก็กลับมาไทยต่อ
คุณแบงค์ ปวริศนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยเรามีเห็นถ่าย TikTok กับคุณพิงกี้นี่คุณแบงค์ก็คือคนนี้
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะ
หล่อเหมือนเดิมเลยแต่จริงๆก่อนหน้านี้เขาหายไปจากหน้าจอบ้านเราเขาหายไปไหน
ค่ะ ไปโกอินเตอร์ค่ะไปอยู่วงการบันเทิงนะของประเทศจีน นะและช่วงหลังเนี่ยจีนเองเนี่ยนะฮะเขาก็หยุดหยุดธุรกิจนี้เพราะว่ามันมีโควิด
ถูกต้องค่ะ
นะฮะแบงค์บอกว่าได้เล่นหนังที่จีนนะฮะไปอยู่มา2 ปีมีผลงานกว่า10 เรื่อง
ใช่
โอ้เก่งมากเลยนะ
หน้าเขาเป็นสไตล์แบบคนจีนชอบเป็นสไตล์แบบนี้เลย
จริงเท่ๆ
เป็นเท่เป็นอย่างนี้เลย
นะฮะ ตอนนี้มีผลงานถ่ายเสร็จแล้วก็มีแล้วรอ on air ก็มีค่ะนะฮะแต่ตอนนี้ถึงต้องกับเขาบอกว่าเซ็งมากเพราะว่าพิษโควิดเล่นงาน
ถูกต้อง
จากงานที่เคยถ่ายมาเยอะๆๆเนี่ยนะฮะตอนหลังเนี่ยโดน cancel คิวเยอะมากเพราะว่า โควิดเนี่ยนะฮะไม่สามารถทำให้กองละครถ่ายต่อได้กองหนังถ่ายต่อไม่ได้นะฮะก็เลยมีผลต่อการแสดง
เขาบอกว่าการไปจีนเนี่ยเป็นการทำงานที่ท้าทายมาก
ค่ะ
ได้เจอโจทย์ใหม่อะไรใหม่ๆนี่ไงต้องไปเรียนจีนเลย
โอ้เก่งเนาะ
ซึ่งเขาบอกว่า ตอนแรกๆไปก็ต้องยอมรับว่าภาษานี่แหละสำคัญคือจะต้องมีเขาเรียกล่ามคอยแปลให้เป็นตัวช่วยที่คอยบอกเราว่าจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ยตอนนี้เนี่ยก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดกลับมาเมืองไทยแล้วเดี๋ยวไปฟังพี่แบงค์กันค่ะ
ค่ะ อ่า
ผมไปทำหนังจีนอยู่ เกือบก่อนโควิดเนี่ยเกือบ2 ปีได้ครับก็ตอนแรกก็มีไปแถลงข่าวไว้เรื่องหนึ่ง2 เรื่องแล้วก็มีเป็น หนังจีนแต่ว่าเป็นอันนี้เป็นของฮ่องกงเป็นของกูเทเลอร์กับเป็นหนังของกูเทเลอร์กับกาควายก็ไปถ่ายไปเรียบร้อยแล้วคิวหนึ่ง แล้วก็ พอโควิดเกิดก็โปรเจกต์ล้มหมดเลย
คืออย่างนี้งานที่จีนตอนนี้ก็คือต้อง cancel ก่อนถูกไหมครับพี่
ใช่ครับตอนนี้ก็ cancel ถือว่าเกือบ 100% ครับเพราะว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ของแดนนี่แปงหนังของจีนแผ่นดินใหญ่เหมือนกันครับก็จะเป็นแนวแอคชั่นเหมือนกันก็ไปแถลงข่าวอันนี้คือไป แถลงข่าวเปิดตัวหนังเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เหมือนกันที่เซินเจิ้นก็พอแถลงกลับมาโควิดก็มาพอดีชนพอดีเป๊ะเหมือนกันกับไอ้เรื่องที่ของกูเจเลอร์ครับผมครับก็ล้มโปรเจกต์เหมือน
ครับ
กันเพราะตอนแรกก็คือแดนนี่ก็บอกว่าจะรอเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังมันรอไม่ไหวเพราะว่าพอที่นู่นดีขึ้นแต่ของเรามันอาจจะยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับก็เลยเขาก็ต้องเริ่มถ่ายก็เลยต้องล้มโปรเจกต์กันไปครับพูดถึงก็กระทบนะครับเพราะว่าพอดีแบบว่าจริงๆแล้วมีโปรเจกต์อีกดีๆอีกเยอะที่ถือว่าพลาดเหมือนกันนะครับผมก็คือเสียดายมากอะไรเงี้ยครับผมครับ
ครับ อืม ก็เหมือนตอนนี้พี่ก็ขอลุยงานในวงการเธอของประเทศไทยก่อน
แต่ก็ถือว่าดีฮะก็คือ ได้กลับมาทำไทย ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นก็หยุดของไทยไปโหเกือบ2 ปีได้ครับผมพอไปอยู่ทำของจีนก็คือตอนนี้ก็อาจจะ
อืม
เริ่มทำของไทยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนติดมากติดภาพยนตร์ที่เขาเล่นมากแล้วเท่คือหล่อมากแบงค์ ปวริศเนี่ย
ซึ่งเข้าใจเลยอะว่าพอเจอโควิดอะมันแย่ไปหมดกระทบทั่วประเทศทั่วโลกเลยดีกว่าไม่ใช่ทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยแพทเห็นว่าน่าจะกลับมารับงานที่บ้านเราละเพราะเห็นถ่าย
ใช่ นะฮะ อ๋อ
TikTok กับพี่พิงกี้อยู่ เดี๋ยวต้องรอดูผลงานนะคะว่าจะเป็นยังไง
นะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ถูกต้องมาอีกหนึ่งหนุ่มหล่อดีกว่า
นะฮะ นี่คนนี้ลูกชายดิฉันเลยนะภูมิ
ค่ะ
ภูริพันธ์หล่อมากคนนี้เคยไปร่วมงานด้วยกันอยู่เดี๋ยวจะบอกว่าล่าสุดนะฮะเป็นดาวรุ่งมาแรงจากละครเรื่องเพลิงพริยานะฮะ
ยังไงสิ ถูกต้อง
แต่ละเรื่องเนี่ยที่เล่นเนี่ยเขาบอกว่าภูมิเนี่ยนะฮะจะมีแบบหุ่นที่แซ่บการโชว์ซิกแพคบ้าง มีฉากที่แบบเท่ๆหล่อๆบ้างล่าสุดค่ะนะฮะต้องมาเป็นนักมวยในละครเรื่องมงกุฎกรรมนะฮะ
โอ้โห
จะมีการโชว์หุ่นอีกแล้วอุ้ย
โว้ย
ท้องไส้ไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
หุ่นเหมือนใครรู้ป้าอีกคนนึงที่เป็นอย่างนี้
ใครอ่ะ
ปอ อรรณพ
เอาดีๆฉันไม่เคยเห็นปอนบถอดเสื้อเลยเธอเห็นได้ไง
ปออรรณพ โอ้ย ใน IG เขาไปทะเลเขาก็ถอดเสื้อ เออ
เธอเก่งนะ
แน่นอน
ต่อล่าสุดนะฮะเขาบอกว่ามีคนน่ะทัก direct นะฮะ direct ใน Instagram มาบอกว่า
อืม
ขอดูของลับหน่อยนะฮะแถมเสนอราคาให้หลักแสน
อืม
เกินไปไหมเธอ
เกินไปไหมล่ะ
ภูมิบอกว่าเจอแรกๆแค่ขำๆนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยเริ่มไม่ขำแล้วเพราะว่ามีโรคจิตเข้ามาคุกคามเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวเราไปฟังภูมิกันหน่อยไหม
ดีค่ะ
ว่าจัดการเรื่องนี้ยังไง
มีมาตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าคือพักหลังมาก็ค่อยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับถี่ขึ้นก็เลยแบบว่า ไปเปิดดูอ่านขำๆอะไรอย่างงี้ครับ ก็เลยแบบให้พี่ๆให้ เพื่อนๆในวงการอะไรอย่างงี้ดูครับผม
เออมันถึงขั้นหนักขนาดไหนครับเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยคือเสนอราคามาเป็นแสนเลย
ใช่ครับราคานี่ราคาต้องบอกก่อนว่ามีแบบแตกต่างกันไปนะครับ หลักหมื่นหลักแสนอะไรประมาณนี้ครับผมก็แล้วแต่ว่าเขาจะเสนออะไรมายังไงมาครับเราก็เปิดอ่านแล้วก็ขำๆดีครับผม
เออ
ก็มีมาเรื่อยครับใช่ครับก็คือตอนแรกอะครับพอผมเข้าวงการมาแล้วมันเริ่มมีแบบว่าไดเรกแบบเนี้ยครับก็คือตกใจมากเพราะว่าเราไม่เคยเจอครับเราก็ตกใจว่าเราต้องทำยังไงต้องตอบหรือต้องบล็อกหรือว่าต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ครับก็มีการถามพี่ๆในวงการครับว่าต้อง รับมือยังไงหรือว่าต้องทำยังไงพี่ๆเขาบอกว่าปล่อยเลยแบบว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ
อืม
ก็คือพี่เขาก็โดนกันแบบว่ามีโดนไดเรกแบบนี้ครับปกติเลยครับผมใช้ชีวิตปกติครับผมไม่ได้แบบว่าสนใจอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
แรงมากเลยอ่ะมีคนส่งมาบอกว่าขอดูรูปเปลือยทั้งตัวบางคนก็บอกว่าส่งรูปซิกแพคให้ดูหน่อยได้ไหมแต่ขั้นที่หนักที่สุดคือขอรูปอวัยวะเพศนะฮะเดี๋ยวจะโอนให้หลักแสน
อืม โอ้ย
โอหาทำเนาะ
คือ เขาบางคนก็อาจจะขำๆแบบว่า แต่หลังๆมันไม่ได้คือไม่ควรจะทำเงี้ยก็ดีแล้วที่ออกมาบอกคนที่ทำจะได้หยุดทำ
อ๋อ นี่พี่ออมสุนิสาเนี่ยแฟนคลับปอแพทเลยนะบอกเลยเขาบอกว่าวันนี้ปอแพทมาไหมเมื่อไหร่ปอแพทจะจัดด้วยกันนี่ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวรอก่อนรอคิวปอแพทตรงกันเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะให้จัดด้วยกัน
ค่ะ อืม
นะ ตอนนี้ต้องรอแพทก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเมานิดนึง
นะคะ ยังไงอะ
เมื่อกี้เธอพูดเองนะ
ว่า
เห็นหุ่นของปอ
ไม่เราว่าเห็นตาม IG ไงปอจริงๆอะถ้าใส่เสื้อผ้าเราจะไม่รู้เลยว่าเขาซ่อนอะไรไว้ข้างในจริงๆเขาซ่อนอะไรไว้ข้างในจริง
เธอพูดอย่างนี้ใจฉันวิววิวไงไม่รู้ว่า
ๆคือเขาเป็นคนหุ่นดี
จิตใจฉันอยู่กับเนื้อกับตัว
คือเขาเป็นคนที่ลีน
หุ่นลีนมาก
แต่มีแพ็คเขาไม่ได้เป็นคนแบบมีกล้ามโตใหญ่โตหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
เขาเป็นคนลีนแต่ลีนแบบมีแพ็คเหมือนน้องภูมิเลย
อ่า หุ่นดีมาก
เป็นคนที่หุ่นดีมากแล้วตอนนี้เห็นบอกกำลังอินมาก
อินเรื่อง
ทำอาหาร
คุณปอเหรอ
ยังไม่ได้กินน้ำพริกอ่องเลยคุณปอยเขาอยากแบบ
เธอพูดเหมือนเธอไปเจอกันนอกรอบเลยอ่ะ
เขาเอาของมาให้ลูกเฉยๆเขาซื้อชุดกับรองเท้ามาให้ลูก
เอาอะไรมาให้ แรงมากเลยอ่ะรายการไม่ได้เจอกันนะคิวรายการไม่ตรงไม่เจอกันนะแต่ว่ามีการแบบว่าเอาของไปให้
เออ เออ
แต่จริงๆปอน่ารักนะ
พี่ปอน่ารักน้องปอน่ารัก
เปิดใจยังอ่ะ
ฮะยัง
<laughs> แรงนะฮะ
เผ็ดมันส์บันเทิง Hey.